อ่า ครับก็สวัสดีครับนะครับเราก็มานะครับดูที่พักนะครับพูลวิลล่านะครับที่ชุมพรนะครับอีกที่หนึ่งนะครับก็ด้าน ด้านหน้านะครับ เราจะติดชายหาดเลยนะครับติดชายหาดนะครับมีสระส่วนตัว นะครับมีสระส่วนตัวนะครับ มีสระส่วนตัวนะครับชายหาดนะครับอากาศดีมากนะครับดูนะครับสำหรับที่พักนะครับ เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างที่จะสุดยอดนะครับสำหรับพูลวิลล่า
เฮ้ยเดี๋ยวคุณอย่าลืมไปรีวิวห้องที่เราอยู่ด้วยนะนักเทียบเลย
ครับ
เฮ้ยเราเราเราเสียสละเรา
มาดูนะครับ ที่พักข้างในนะครับ
เฮ้ยมีบลูทูธเว้ย
ก็จะมีทั้งนะครับที่พักภายนอก
จัดไป เอาดิ
นะครับมีบาร์
มีเพลงเหรอ
นะครับ มี นะครับห้องพักนะครับห้องพักหนึ่งนะครับก็นอนได้สองท่านนะครับ ห้องพักสองนะครับ นอนได้สองท่านเช่นกันนะครับค่อนข้างที่จะดีนะครับดีมากเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็ นะครับดีมากนะครับ ก็เป็นห้องนอนห้องที่สาม นะครับห้องสามนะครับโอ้โหนะครับฟินสุดๆนะครับฟินสุดๆนะครับนอนดูนะครับคลื่นนะครับนอนดูคลื่นนะครับ ฟินสุดๆนะครับ ฟินฟินไม่ฟินนะครับฟินไม่ฟินดูนะครับดูเลยนะครับดูอ่ะนะครับฟินแค่ไหนนะครับแล้วก็บรรยากาศนะครับด้านนอกนะครับ คลื่นทะเลซัดสาดเข้าหัวใจนะครับโอ้โห นะครับเกิดอะไรขึ้นครับกับที่พักแห่งนี้นะครับเยี่ยมมากนะครับ มาดูอีกหนึ่งห้องนะครับ อีกหนึ่งห้องเช่นกันครับโอ้โห
คอแห้งคอแห้งเป็นผง
นะครับ
แม่ชม
เปิดหน้าต่างปั๊บนะครับเห็นเลยครับ
เธอน้ำ ดี
คลื่นซัดสาดเข้าหัวใจ โอ้สุดยอดจริงๆครับสำหรับพูลวิลล่าที่นี่นะฮะ ไม่ผิดหวังครับไม่ผิดหวัง
เขาจัดมาให้เพื่อพวกเราโดยเฉพาะนะเนี่ย
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับในส่วนของคาราโอเกะนะครับความบันเทิงต่างๆนะครับ
ฮัลโหล
บอกได้เลย
บางบาดันบางบาดัน
นะ โอ้โหสุดยอดครับสุดยอด